คุณเอพัชราแวงวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะคราวนี้มาต่อที่เออัญชลีกันนะคะ หลังจากที่ผิดหวังในเรื่องความรักครั้งใหญ่ไปแล้ว คราวนี้ดูเหมือนว่าหัวใจแล้วก็ความรักเนี่ยจะสดใสขึ้นนะคะ รักจริงหวังแต่งซะด้วยเพราะว่าเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ปีหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
ในที่สุดคุณแม่ลูกหนึ่งเออัญชลีก็ประกาศข่าวดีเรื่องความรักด้วยตัวเองแล้วว่ากำลังจะควงแขนแฟนหนุ่มผู้กำกับโฆษณามดฉัตรชัยที่คบหาดูใจกันมาปีเศษเข้าพิธีวิวาห์ในปีหน้านะคะ โดยว่าที่เจ้าสาวก็เปิดใจถึงสาเหตุที่ยอมตอบรับคำขอแต่งงานครั้งนี้ ว่าเป็นเพราะฝ่ายชายดูแลตนและรักน้องเอวี่ลูกสาวของเธออย่างจริงใจค่ะ
ชอบเขาตรงไหนล่ะหน้าตามั้งโอ้โห ไม่ใช่หรอกคือจริงๆแล้วเนี่ยเขา จะบอกว่าเขาเป็นผู้ชายธรรมดามากค่ะเป็นผู้ชายธรรมดาปกติมากๆที่ขยันทำงานแล้วก็วันหนึ่งแล้วเขาก็มาเจอเราแล้วเขาก็ เข้ากับ ครอบครัวเราได้แล้วก็เอ็นดูน้องเอวี่เราไม่ได้คิดแค่ถึงตัวเราเราคิดถึงลูกด้วยคือเราอยากจะให้ลูกเขาแบบมีความสุขมีความรัก จากจริงๆแล้วเอวี่เขาก็ได้ความรักจากเอเต็มที่อยู่แล้วแต่พอแบบมีพี่มดมาเนี่ยเอวี่เขาก็ดูร่าเริงขึ้นเขาก็มีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลามีปัญหาอะไรอย่างน้อยเอยังมีคนนึงคอยแบบคอยปรึกษาคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องปัญหาการรับรองน้องเอวี่เป็นบุตรคุณแม่คนเก่งเผยว่าเธอจะไม่เรียกร้องจากคุณพ่อตัวจริงของน้องเอวี่อีกต่อไป แต่ก็ยังอยากให้ตรวจพิสูจน์ DNA ว่าคือพ่อลูกกันจริงๆ โดยว่าที่สามีของเธอก็ยินดีจะรับน้องเอวี่เป็นลูกอยู่แล้วค่ะ
เรื่องนี้เราก็คุยกันไว้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยกันอีกทีนึงคือเขาไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ปฏิเสธอยู่แล้วว่าจะเขายินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเอเองอ่ะ คือเอก็อยากจะให้อะไรมันถูกต้องมากที่สุดเอก็ต้องไต่ตรองอีกทีนึง ตอนนี้เขาก็เรียกอามดบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่มดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรียกหลายๆอย่างเพราะว่าเห็นเอเรียกพี่
โดยสาวเอหวังว่าการตัดสินใจครั้งนี้ผู้ชายที่เธอเลือกจะมาช่วยเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าได้ฤกษ์วิวาห์ที่แน่นอนเมื่อไหร่ NineEntertain จะรีบนำมารายงานให้ทราบกันทันทีค่ะ
ก็อย่างที่เขาบอกแล้วค่ะว่าฟ้าหลังฝนนี่สดใสเสมอนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความรักแล้วก็คุณเออัญชลีด้วยก็แล้วกันนะคะอ่ะคราว